สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ นี่วันนี้เรามาดูว่าทำหมึกนะฮะ หมึกตากแห้งนะครับ หรือว่าหมึกแดดเดียวนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ น่าจะเป็นขั้นตอนที่2แล้วนะครับขั้นตอนแรกก็เอาไปผ่าท้องแล้วก็เอาไส้ควักไส้ควักลูกตาออกนะครับแต่สังเกตดูว่าจะไม่มีตานะฮะ นี่ครับลูกตาจะไม่มีนะ ควักไส้ควักตาออกนะฮะเพื่อไม่ให้มัน มีกลิ่นนะฮะหรือว่าเพื่อให้หมึกนั้นสวยนะฮะนี่ครับแต่หนังก็ยังเอาไว้นะหนังนะครับสังเกตดูบางตัวจะ เซลล์ยังไม่ตายเลยนะฮะ นี่ครับโอ้ เป็นหมึกไซส์ขนาดกลางๆนะ นี่หมึกไซส์ขนาดนี้เลยนะครับ นี่หมึกที่ทำแล้วนะฮะ โอ้ คนนู้นเขากำลังทำอยู่นะฮะอันนี้คือควักไส้ควักลูกตาอยู่ด้านนู้นนะฮะ
ถ่ายไหมไม่เคยเห็นนะ ถ่ายไปไหน
ได้เยอะนะฮะผมครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ